ปีนี้ใครมีเป้าหมายที่อยากจะเล่นเกม Valorant ให้เก่งขึ้นจนกลายเป็นโปรเพลเยอร์ติด top เซิร์ฟ Valorant แล้วล่ะก็ ผมได้ทำสรุปเคล็ดลับวิธียิง Valorant ให้แม่นขึ้นจากคลิปวิดีโอของช่อง Valorant-Thailand ที่ได้อัปโหลดเนื้อหาเกี่ยวกับการ training Hard Bus ให้กลายเป็นโปรเพลเยอร์โดยมีเทรนเนอร์เป็นพี่ตาลจอห์นโอเซนและพี่บัสซูเปอร์บัสซึ่งผมก็ได้ดูและแกะเคล็ดลับที่น่าสนใจออกมาได้ทั้งหมด 11 ข้อ จะมีเคล็ดลับการเล่นอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ผมกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เคล็ดลับที่ 1 ถามตัวเองว่าอยากเล่นตำแหน่งอะไร ก่อนที่เราจะไปลงมือทำแบบฝึกหัดจากพี่ตาลและพี่บัส เราควรตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าตำแหน่งที่เราอยากจะเล่นให้ชำนาญนั้น คือตำแหน่งอะไร เช่น เราอยากเล่น Duelist ตัวบุกตัวทำแต้ม Controller ตัวคุมพื้นที่ Smoke Initiator ตัวเปิดตัวหาข้อมูล หรือ Sentinel ตัวรับคอยเฝ้าหลัง เมื่อเราตัดสินใจเลือกตำแหน่งที่อยากจะเล่นได้แล้ว ก็ให้เราเลือกจับ agent ที่เล่นได้ดีที่สุดในตำแหน่งนั้น มาฝึกให้เป็นมือโปรมากขึ้นไปอีก เคล็ดลับที่ 2 ก็ยังคงถามตัวเองอยู่ดี ว่าตอนนี้เรากำลังติดปัญหาอะไรอยู่ เช่น การเล่น movement การเข้า site เมื่อเห็นปัญหาเราจะปรับแก้ได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น เคล็ดลับที่ 3 ให้เราระลึกไว้เสมอว่าเกม Valorant นั้นพื้นฐานอยู่ที่การยิง ผมได้ฟังสรุปอัปเดตมาบ้างว่า Valorant ปรับ nerf agent หลายตัว โดยให้วิสัยทัศน์ว่าต้องการเน้นให้ผู้เล่นใช้ทักษะในการยิงมากกว่า skill เพราะฉะนั้นเราต้องยิงให้ชัวร์ก่อน ส่วนเทคนิคการฝึกก็ทำได้ด้วยการฝึก Warm the Range เช่น การฝึก Strafe AD คือการที่เรากดปุ่ม A และปุ่ม D พร้อมกับควบคุมจังหวะในการยิงให้สอดคล้องกัน การฝึก flick คือการสะบัดเมาส์ไปเข้าหัวคมๆ ใช้ในจังหวะที่ศัตรูโผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว การฝึก tracking คือการลากเป้าให้ตรงตามตัวศัตรูที่ขยับให้ได้นานที่สุด และการฝึกสเปรย์คุมเมาส์ใช้ในจังหวะที่เราต้องการเคลียร์ศัตรูหลัง smoke เคล็ดลับที่ 4 ปรับเก้าอี้ท่านั่ง คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าการนั่งก็มีผลต่อการยิง
เข้ามาเปิดคอมปรับเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าบางวันมันก็รู้สึกว่าตัวเองมันนั่งไม่เหมือนกันอะ
พอลองสังเกตนักแข่งบางคนเราจะเห็นว่ามีคนที่นั่งเอาหน้าเข้าใกล้จอแล้วเล่นได้ดีจริง อาจเพราะเรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น ใครจะลองค้นหาวิธีการนั่งตามโปรเพลเยอร์ท่านไหน ก็อย่าลืมคำนึงถึงสุขภาพสายตาระยะยาวด้วยนะครับ เคล็ดลับที่ 5 มีไอดอลเมื่อเรามีคนที่อยากเก่งให้ได้แบบเขา เชื่อว่าหลายคนคงมีการปรับวิธีการเล่นตาม หลายครั้งเราจะรู้สึกฮึกเหิมเมื่อได้เห็นการเล่นที่เก่งกาจและอาจเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเดินตามเคล็ดลับเทคนิคต่างๆของคนคนนั้น เคล็ดลับที่ 6 ใช้อาวุธให้เป็น ในเกม Valorant มีอาวุธมากมายให้เราเลือกใช้ แต่ที่ใช้บ่อยสุดคงหนีไม่พ้น Phantom และ Vandal ยกตัวอย่างการเล่นปืน Vandal จะมีพื้นฐานการยิงอยู่ที่ 1-3 นัด โดยเน้นเล็งที่ส่วนหัวเป็นหลัก
ถ้าเล่น Vandal ก็สองสามนัดอะไรเงี้ย
ก็ basic นะ Vandal ก็คือยิงนัดเดียวตาย ส่วนใหญ่มันก็ยากอะที่จะแบบ one tap มันก็มีโอกาสบ้างแต่
ง่ายนะสำหรับกูอะ one tap อะ
มึงมาเหนืออีกเลย
เคล็ดลับที่ 7 คุมเมาส์เวลายิง หากเราไม่อยากยิง 1-3 นัด ก็ให้ใช้วิธีการสเปรย์โดยการคุมกระสุนให้เกาะกลุ่มกันให้ได้มากที่สุด ฝึกร่วมกับเทคนิคการ transfer ไว้ด้วยก็จะดีมาก
ต้องรู้จัก transfer ป่ะ เหมือนแบบว่าเราสเปรย์ตัวนี้แล้วก็เราลากไปอีกตัวเนี้ย
ใช่
ใช่ มันก็เกิดขึ้นได้แต่ถามว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหมมันยากเพราะบางทีศัตรูมันไม่ได้อยู่ใกล้กันไง
ใช่ครับ
เคล็ดลับที่ 8 ดูแลตัวเองให้เป็นด้วยการ flick เทคนิคของการ flick นอกจากจะช่วยให้เราสะบัดเมาส์ไปเข้าหัวศัตรูได้ง่ายๆแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการเคลียร์ของได้ด้วย เพราะในสนามรบทุกคนก็ต่างโฟกัสทำหน้าที่ของตัวเองกันทั้งนั้น เคล็ดลับที่ 9 Muscle Memory คือการที่เราฝึกฝนสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆจนสมองและกล้ามเนื้อทำงานประสานกันได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเห็นศัตรูโผล่มา มือของเราจะสะบัดไปยิงได้เองทันที โดยไม่ต้องหยุดคิดว่าต้องเลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายกี่เซนติเมตร
แต่อันเนี้ยส่วนใหญ่พี่จะไม่ได้ยิงกัน
เยอะมาก
ก่อนซ้อมนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้าไป
มันจะลาไป
อ่า
พี่จะยิงกันก่อนนอน
ก่อนนอน
เหมือนมันให้มัน
ใช่เพราะว่ามันจะเป็น muscle memory
จดจำ
เคล็ดลับที่ 10 เล่นบ่อยๆ เล่นบ่อยๆ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เล่นเกมบ่อยๆ อย่างเดียว แต่หมายถึงการเล่น map นั้นบ่อยๆ หลายคนที่เป็นมือใหม่อาจอยากลงไปกด rank ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่การสร้างห้องโหมด custom แล้วฝึกวางเป้า ฝึก peek จินตนาการถึงศัตรูว่าจะโผล่มาจากทางไหนก็สำคัญไม่แพ้กันครับ มาถึงเคล็ดลับสุดท้าย เคล็ดลับที่ 11 โฟกัสที่ assist โดยเน้นให้มีจำนวน assist ที่น้อย เพราะนั่นหมายความว่าเราสามารถกำจัดศัตรูได้เมื่อต้องเผชิญหน้ากัน
การตายกับการฆ่าผมมองว่าไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ผมมอง assist มากกว่า มันจะรู้ได้เลยว่าแบบถ้าตานั้นๆเรา assist สัก5อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเรายิงพลาดเยอะแล้ว
แต่ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะผมมองว่าบางครั้งการที่เรามี assist เยอะอาจเกิดจากการที่เราใช้ skill ต่างๆช่วยเหลือเพื่อน นั่นก็ถือเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน สรุปแล้วทั้ง 11 เคล็ดลับที่กล่าวมานั้น ต้องใช้การสังเกตและตั้งคำถามกับตัวเองเป็นหลักเลยว่าเราจะทำอะไรและอะไรคืออุปสรรค ปัญหาที่ทำให้ไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นสักที ใครมีเคล็ดลับนอกเหนือจากนี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อย่าลืมไปดูคลิปต้นฉบับและกดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับ